ครับผมช่างเบลชอนพลวันนี้เรามาส่งคาบูให้น้องๆอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาส่งสี่ลูกวัยรุ่นแล้วก็อีกสี่ลูกข้างหลังเนี่ยค่อยตามหลังไว้นะเพราะถ้าน้องๆรอเนี่ยโอ้โหนานแน่เลยของน้องรัชชานนท์ รัชชานนท์ลูกหกเจ็ดของน้องนี่รอนานเดี๋ยวพี่รู้เลยเพราะติดเสาร์เสาร์อาทิตย์ด้วยติดงานเพื่อนๆส่งมาด้วยนะครับมีของน้องรัชชานนท์มีของน้อง ธนดลนะครับแล้วก็ของน้องพงศธรเนี่ยมารับที่ร้านนะครับมารับที่นี่ ก็ของน้องกฤษดาเป็นคาร์โบเอ็นโปรใครดูไลฟ์เมื่อเช้า test ให้แล้วเปล่าเดี๋ยวเรา test ใหม่นะโอเคนะครับ เราก็เริ่มกันเลยวัยรุ่น เริ่มจากของน้องรัชชานนท์ก่อนเลยนี้คนแรกเลยนะครับแต่ว่า ได้ช้ามากเลยตัวเทน้องบ่าวเพราะนะธรรมดาเราแบ่งปันกันโอเคมาฟังกันเลย เดินเบานิ่งๆเนียนๆเหมือนเอ็นโปรเลย มีเดี๋ยวก็ทำได้นะครับ นี่คือเข็มใช้งานแล้วเดี๋ยวเรามาดูเข็มกระแทกกัน ครับวัยรุ่นเราก็มาต่อด้วยเข็มกระแทกอ่ากระแทกแบบวัยรุ่นชอบไงตึ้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 งแบบล็อกคันเร่งล็อกคันเร่งอ่าล็อกคันเร่ง เดินเบาได้ด้วยเห็นป่ะอ่าเดินเบาได้ด้วย คุมคันเร่งเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอดูลูกต่อไปวัยรุ่น ครับวัยรุ่นแล้วก็มาต่อด้วยใบที่สองของน้องธนดลลูกหกเจ็ดเหมือนกันมาเรามาดูว่าเร่งดีเปล่าติดมือเปล่ามาดูกัน เดินเบาแน่นๆเนียนๆเลยเนาะ มันจะเร่งเบามือมากวัยรุ่น เดี๋ยวเรามาดูเข็มกระแทกกันวัยรุ่น ครับวัยรุ่นเราก็มาต่อด้วยเข็มกระแทกมาเรามาดูว่ากระแทก วัยรุ่นชอบไงสไตล์แบบกระแทกตึงตึงตึงขับยากนะเดี๋ยวนะแนะนำให้ใช้เข็มใช้งานอ่ะดีแล้วนะครับใช้เข็มใช้งานดีแล้ว ใช้งานก็ซิ่งได้แล้วเลยนะ เดินเบาได้เหมือนกันเห็นป่ะ ถูกอะไร รอชมใบที่สามวัยรุ่น ครับวัยรุ่นแล้วก็มาต่อด้วยใบใบที่สามเลยของน้องพงศธรอันนี้มารับที่นี่เลยน้องบ่าวมาหาเองที่บ้าน มาที่ว่ามาที่ร้านนี่ดีอย่างนะวัยรุ่นพี่เบลจะไล่ให้ด้วยนะครับจะไล่ให้ด้วยยิ่งพารถมานี่ดีเลยนะครับได้แรงกลับบ้านเลยนะเป็น เค ยี่สิบแปดนะครับเป็น เค ยี่สิบแปดล้วงสามสิบที่บอกกันแหละมาเรามาดูกันนี่ก็สเต็ปห้าเจ็ดเหมือนกันคันนี้สเต็ปห้าเจ็ดชักเดิมมามาดูว่าเร่งดีเร่งเบาป่ะ เดินเบาแน่นๆเหมือนกัน แล้วมันเร่งดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูเข็มกระแทกกันวัยรุ่น ครับวัยรุ่น แล้วก็มาดูเข็มกระแทกกันกระแทกแบบขับเล่นได้ด้วยครับเนี่ย ถ้าเราอยากให้โหดเราก็ปรับลงมาล็อกห้าเลยเลยนะแต่ล็อกเนี้ยคือสวยแล้วนะครับที่ตั้งไว้นี่สวยแล้ว เดินเบาได้ด้วยป่ะ นะ เขาเรียกว่ารัว เอ็ม สิบหก รัว เอ็ม สิบหก วัยรุ่น รอชม N Pro วัยรุ่น ครับวัยรุ่น แล้วก็มาส่งอีกใบหนึ่งวัยรุ่น ของน้องกฤษดานะครับเป็นคาบู N Pro ลูกห้าแปดทำเป็นปากสามสิบมาดูว่าเร่งดีขนาดไหนมา เดินเบาเนียนๆเลย เนียนๆแน่นๆแล้วคันเร่งจะติดมือมาก เป็นไงวัยรุ่น เนียนๆท้ายลึกๆสนใจก็จัดมาวัยรุ่นงานท่อไอเสียงานคาบูซิ่งอัปเดตเครื่องยนต์จัดมาผมช่างเบลช่างพลทีเซตโคตรแรงให้รอไหม